It's the motherfucking D-O-double-G.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการดุลสมการรีดอกซ์ครับ วิธีแรกของการดุลสมการรีดอกซ์คือการเอาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดคูณไขว้สลับกัน เรามาดูตัวอย่างกันครับ คาร์บอนเป็นธาตุอิสระเลขออกซิเดชันเป็น0ครับ คาร์บอนในสารผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ครับ บวก4ครับ การเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันจาก0กลายไปเป็นบวก4นั่นแสดงว่าเกิดการเสียอิเล็กตรอน เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ จาก0กลายไปเป็นบวก4แสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไป4ตัวจึงเกิด ปฏิกิริยาออกซิเดชันออกไป4อิเล็กตรอนนะครับ ถัดไปครับ จะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ จะต้องมีทั้งการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันเรามาดูกันครับว่าอะไรน่าจะเกิดปฏิกิริยารีดักชัน ถ้าลอง พิจารณาดูแล้วนะครับ เราจะพบว่าซัลเฟอร์น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เรามาดูกันครับว่าซัลเฟอร์นี้มีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ ซัลเฟอร์ที่อยู่ในกรดซัลฟิวริกครับ ไฮโดรเจน มีอยู่2อะตอม ประจุเป็น2บวก ออกซิเจน มีทั้งหมด4อะตอมเป็น8ลบ เพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ บวก6ครับ จากนั้น ซัลเฟอร์ที่อยู่ในซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ ออกซิเจน2อะตอมเป็นลบ4ดังนั้นซัลเฟอร์ตัวนี้จึงเป็น บวก4นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นแล้วว่า การเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันของซัลเฟอร์จาก บวก6กลายไปเป็นบวก4นี้เกิดปฏิกิริยารีดักชันครับ ปฏิกิริยารีดักชันหมายถึงการรับอิเล็กตรอนเข้ามาครับ จากบวก6กลายไปเป็นบวก4นั่นแสดงว่าเกิดการรับอิเล็กตรอนเข้ามาทั้งหมด2ตัวครับ2อิเล็กตรอนนะครับ จากนั้นวิธีนี้ก็คือการต้องเอานำเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดนี้ไปคูณไขว้สลับกันครับ เราจะเอาปฏิกิริยารีดักชันที่เปลี่ยนแปลงไป2ไปใส่ข้างหน้า คาร์บอนครับ ใส่ทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์นะครับ จากนั้นเราจะเอาปฏิกิริยาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบออกซิเดชันก็คือเลข4ครับ ใส่หน้ากรดซัลฟิวริก และใส่หน้าของ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ หลังจากนั้นเราจะพบว่า จำนวนคาร์บอนอะตอมทั้งซ้ายและขวาเท่ากัน จำนวนอะตอมของซัลเฟอร์ซ้ายและขวาเท่ากัน ต่อไปเรามาดูก่อนว่า จำนวนไฮโดรเจน ยังไม่เท่ากัน ไฮโดรเจนในสารตั้งต้นมีอยู่8อะตอม ฝั่งขวามีอยู่2อะตอม เราจะต้องเติมเลข4เข้าไปหน้าน้ำครับ หน้า H2O จะพบว่าจำนวนไฮโดรเจนอะตอมเท่ากันแล้ว หลังจากนั้นเรามาเช็คซิว่าสัมประสิทธิ์หน้าโมลของทุกตัวสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ ถ้าทุกคนสังเกตจะพบว่าสามารถทำได้โดยการเอา 2 มาหารตลอดใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะพบว่า เมื่อนำ2มาหารตลอดแล้ว สัมประสิทธิ์หน้าโมลของสารทุกสารจะกลายเป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 1 ต่อ 2 และต่อ 2 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการดุลสมการวิธีแรกครับ คือการนำเอาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดคูณไขว้สลับกันนั่นเองครับ